วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปบริเวณด้านหลังอาคารเฉลิมพระเกียรติหกรอบพระชนมพรรษา คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ในการนี้ทรงวางพวงมาลัย อนุสาวรีย์ศาสตราจารย์จากพิชัยรณรงค์สงคราม อดีตคณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์ แล้วทรงบาทพระสงฆ์จำนวน สิบ รูป เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนา คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ครบ หกสิบแปด ปี ซึ่งคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้รับการโอนสังกัดมาจากคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด จัดการเรียนการสอนระดับปริญญาตรี ระดับบัณฑิตศึกษา และการศึกษาหลังปริญญา ทั้งพื้นที่เขตบางเขน และวิทยาเขตกำแพงแสน รวมทั้งหน่วยงานให้บริการทางสัตวแพทย์ อาทิโรงพยาบาลสัตว์เพื่อการเรียนการสอน ห้า แห่งใน ห้า จังหวัด หน่วยงานชันสูตรโรคสัตว์ และฟาร์มสัตว์เพื่อการเรียนการสอน จากนั้นเสด็จไปยังชั้น สี่ อาคารเฉลิมพระเกียรติหกรอบพระชนมพรรษา ทรงเปิดห้องปฏิบัติการฝึกทักษะทางคลินิกสัตวแพทย์ของคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สร้างขึ้นเพื่อให้นิสิตทุกระดับชั้นได้ฝึกการทำหัตถการทางสัตวแพทย์ ทั้งในสัตว์เล็ก สัตว์ใหญ่ สัตว์เศรษฐกิจ สัตวแพทย์สาธารณสุข และปฏิบัติการทางพยาธิวิทยา ด้วยหุ่นจำลองฝึกหัตถการในชนิดสัตว์ต่างๆ รวมทั้งมีเครื่องมือทางการสัตวแพทย์ อาทิอุปกรณ์ช่วยในการเจาะตรวจเลือด อุปกรณ์ให้ยาสลบ และอุปกรณ์ในการช่วยชีวิตสัตว์ เพื่อให้นิสิตเกิดความเข้าใจและชำนาญในการปฏิบัติการทางสัตวแพทย์ อีกทั้งส่งเสริมให้เกิดความปลอดภัย และลดการเกิดอันตรายกับสัตว์จริง โดยจัดทำห้องปฏิบัติการดังกล่าว ทั้งพื้นที่เขตบางเขน และวิทยาเขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม เป็นการเปิดโอกาสให้นิสิตได้ใช้ประโยชน์สูงสุด ซึ่งอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการฝึกทักษะทางคลินิก จะมีการพัฒนาเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังได้จัดทำห้องเรียนปฏิบัติการศัลยศาสตร์ทางสัตวแพทย์ รองรับการเรียนการสอนทางด้านศัลยกรรม การฝึกผ่าตัดในสัตว์เลี้ยง ส่งเสริมการศึกษาต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาให้เป็นต้นแบบให้แก่สถาบันทางสัตวแพทย์อื่นๆในประเทศไทย ได้ประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนทางสัตวแพทย์ ที่มีความทันสมัยในระดับสากล สอดคล้องกับนโยบายที่จะให้หลักสูตรการเรียนการสอนนิสิตสัตวแพทย์ ได้การรับรองมาตรฐานวิชาชีพสัตวแพทย์จาก Australasian Veterinary Board Council หรือ เอ วี บี ซี ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อจากนั้นเสด็จออกณชั้น แปด อาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาบรมราชินีนาถ คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พระราชทานพระวโรกาสให้ นายสัตวแพทย์กสิเดช ธีระนิตยาธาน นายกสมาคมศิษย์เก่า สัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และคณะ เฝ้าถวายโล่รางวัลนิสิตเก่าดีเด่น สัตวแพทยศาสตร์ ผู้สร้างชื่อเสียงและคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าด้วยพระกรณียกิจทางด้านสัตวแพทย์ ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน เช่นโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ศูนย์พักพิงสัตว์เลี้ยง ไร้บ้านนครชัยบุรีจังหวัดนครราชสีมา อีกทั้งพระปรีชาสามารถด้านวิสัญญีสัตวแพทย์เป็นที่ประจักษ์ในวงการสัตวแพทย์ ทรงได้รับการถวายอนุมัติบัตรเพื่อแสดงความรู้ความชำนาญในการประกอบวิชาชีพการสัตวแพทย์ สาขาศัลยศาสตร์จากสัตวแพทยสภาเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกาเก้านาทีเสด็จออกณอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา บรมราชินีนาถ คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน พระราชทานพระวโรกาสให้ นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยนางวันดี กุญชรยาคงจุลเจริญ นายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยและคณะ เฝ้าถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิจุฬาภรณ์ และมูลนิธิทิพย์พิมานเพื่อสัตว์ป่วยและสัตว์ไร้ที่พึ่งในพระอุปถัมภ์ จากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุล คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล นำผู้บริหารคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเฝ้า ในโอกาสดำรงตำแหน่งคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีเสด็จไปทรงลงพระนามพระราชทานพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ และผู้บริหารโรงพยาบาล พร้อมด้วยประชาชนเฝ้ารับเสด็จ ซึ่งนับตั้งแต่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงทราบข่าวพระอาการประชวรขณะเสด็จเยือนประเทศญี่ปุ่น ทรงห่วงใยและทรงติดตามพระอาการโดยตลอด เมื่อเสด็จกลับประเทศไทยได้เสด็จไปทรงเยี่ยมเป็นการส่วนพระองค์แล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา